ผู้หญิงถอดเสื้อออกทันที ยัดเข้าไปในรอยแยกของรถ แล้วนำมาให้ลูกชายตรงหน้า และพยายามบิดอย่างสุดแรง สุดท้ายก็มีหยดน้ำบางส่วนถูกบิดออกมา ลูกชายหลุดพ้นจากอันตรายในขณะนี้ แต่ฝูงสิงโตข้างนอกอาจโจมตีแรงได้ทุกเมื่อ ในขณะนั้น เสียงเฮลิคอปเตอร์ดังมาจากไม่ไกล ลูกสาวไม่สนใจการขัดขวางของแม่ กระโดดออกจากรถและตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือ แต่กลับทำให้สิงโตในพุ่มหญ้าตกใจ ลูกสาวไม่รู้เลยว่าอันตรายกำลังเข้ามาใกล้ แค่โบกมือขอความช่วยเหลือ แต่ก็ยังมองเห็นเฮลิคอปเตอร์หายไป แม่เห็นเช่นนั้นจึงลงจากรถตามกอดลูกสาวและเตือนให้เธอใจเย็น แต่ยังไม่ทันได้ขึ้นรถ สิงโตวิ่งเข้ามาใกล้ มองเห็นแม่ลูกจะต้องเผชิญอันตราย จู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้น ที่แท้คือคนลักลอบล่าสัตว์สองคน แม่ขอความช่วยเหลือจากพวกเขา แต่ฝ่ายตรงข้ามไม่เข้าใจภาษาอังกฤษ เพียงแต่ใส่ใจแยกชิ้นส่วนสิงโตที่อยู่ตรงหน้า แม่และลูกสาวจึงต้องขึ้นรถไปก่อน แต่เมื่อพิจารณาถึงความต้องการเติมน้ำของลูกชาย แม่จึงใส่เสื้อคลุมอีกครั้ง พาให้ลูกสาวไปขอความช่วยเหลือ ฝ่ายตรงข้ามได้ยินว่าพวกเธอต้องการน้ำ แต่ก็ไม่ได้พกติดตัวมา จึงสามารถพาสองคนไปที่มีน้ำได้ แม่ไม่ต้องการเสี่ยง เธอคิดว่าชายผิวสีไม่มีเจตนาดี แต่เด็กสาวห่วงใยในการช่วยน้องชาย อีกครั้งที่ไม่สนใจคำเตือนจากแม่ ตามชายผิวสีเข้าไปในป่า โชคดีที่ชายผิวสีไม่ได้โกหก ในป่ามีน้ำอยู่จำนวนมาก เด็กสาวใช้มือตักน้ำดื่มอย่างเต็มที่ จากนั้นเธอถามชายผิวสีว่ามีสิ่งของใดที่จะใส่น้ำได้บ้าง ชายผิวสีมองดูเด็กสาวอย่างมีความคิด จากนั้นเขาหยิบมีดขึ้นมาแสดงสัญญาณให้เธอตามเขา ทั้งสองคนไปถึงส่วนลึกของป่า แท้จริงแล้ว บนพื้นมีฟักทองจำนวนมากออยู่ หลังจากที่ใช้มีดตัดออก พอดีสามารถใช้เป็นภาชนะใส่น้ำได้ การกระทำที่ดีของชายผิวสีทำให้เด็กหญิงลดการระวังลงอย่างสิ้นเชิง หันหลังแล้วเริ่มเติมน้ำ แต่ทันใดนั้น เสียงปืนดังมาจากทิศทางรถยนต์ เมื่อตอนที่ทั้งสองมาถึง เพื่อนร่วมทางของชายผิวสีได้หายไปแล้ว ในรถก็ไม่มีใครอยู่เลย ทั้งสองคนค่อยๆเข้าใกล้รถอย่างระมัดระวัง แม่ปรากฏตัวขึ้นอย่างฉับพลัน เธอเร่งให้เด็กหญิงรีบขึ้นรถ จากนั้นก็ล็อกประตูรถแน่นหนา เด็กหญิงอยากเรียกชายผิวสีให้ขึ้นรถหลบภัย แต่ชายผิวสีไม่ฟัง ถือมีดวิ่งไปยังฝูงสิงโต ไม่สนใจอะไรอีกแล้ว ตอนนี้การปกป้องตัวเองสำคัญที่สุด ในขณะเดียวกัน พ่อกลับมาที่โรงแรมแล้ว จึงพบว่าสามคนหายไป เขาไปที่สถานีตำรวจในท้องที่ แต่ตำรวจกลับบอกว่าสถานที่หญ้าสูงนั้นอันตรายเกินไป จำเป็นต้องเรียกเฮลิคอปเตอร์มาช่วย แต่การเรียกเฮลิคอปเตอร์ต้องรอเป็นเวลา2 วัน พ่อไม่สามารถรอได้ ทุกวินาทีที่ผ่านไปความปลอดภัยของครอบครัวก็ยิ่งลดน้อยลง เขาจึงต้องไปหานายพรานในพื้นที่ แต่เมื่อนายพรานได้ยินว่าเขาจะไปที่ทุ่งหญ้า ทันทีที่ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไป ไม่พูดสองคำก็ไล่เขาออกไป แล้วยังเตือนเขาอีก สิงโตในทุ่งหญ้าไม่ใช่ของง่ายที่จะจัดการ ไม่มีทางเลือก พ่อต้องยอมสัญญาว่าจะให้ราคาสูง เท่าไหร่ก็ได้ เป็นเช่นนั้น นายพรานเสี่ยงชีวิต ขับรถ 4x4 เปิดประทุนบุกเข้าไปในดินแดนของสิงโตในทุ่งหญ้า ไม่นานเขาก็พบร่องรอยของฝูงสิงโต แต่ข้อสรุปที่ได้ กลับทำให้พ่อรู้สึกหนาวสันหลัง นักล่าจับก้อนอุจจาระขึ้นมา นำไปดมที่ปาก อุจจาระของสิงโตนี้กลับมีกลิ่นคน และอุจจาระก็สดใหม่มาก แสดงว่าฝูงสิงโตอยู่ใกล้ๆ ผู้ชายตกใจสุดขีด เขาต้องการให้นักล่ารีบตามหาภรรยาและลูก แต่กลับนักล่าไม่ยอมเดินหน้าต่อ เพราะความมืดกำลังเข้ามา ฝูงสิงโตตอนกลางคืนต่างจากกลางวันมาก ถึงตอนกลางคืน แม่และลูกสาวทั้งสามคนยังติดอยู่ในรถ พวกเขากลัวที่จะลงจากรถ เพราะฝูงสิงโตเฝ้าตรงหน้ารถ ในขณะนั้นก็มีเสียงดังจากด้านนอก เมื่อแม่เปิดไฟรถ ลูกสาวเดินไปดูใกล้ๆ ทันใดนั้น ก็เป็นพี่ดำที่เคยเจอ แม่รีบเปิดประตูให้เขาเข้ามา แต่เขายังนั่งไม่ทันตั้งตัว สิงโตตัวผู้งัดหน้าต่างเข้ามา จู่ๆก็รุมกัดพี่ดำอย่างบ้าคลั่ง ต่อมาก็ลากเขาออกไปจากรถอย่างแรง ไม่มีเวลาช่วยคนแล้ว แม่และลูกสาวยกที่นั่งขึ้นเพื่อปิดกั้นกระจกที่แตก จากนั้นก็หนีภัยชั่วคราวได้ ในที่สุดความมืดก็หมดไป ทั้งสามคนถูกทรมานจนไม่เหลือเค้าเดิม หากรอการช่วยเหลือไม่ได้ พวกเขาตัดสินใจที่จะกิน พวกเขาตัดสินใจที่จะช่วยตัวเอง เริ่มต้นด้วยการปิดกั้นหน้าต่างรถทั้งหมด เพื่อป้องกันไม่ให้สิงโตโจมตีอย่างกระทันหัน จากนั้นลูกชายก็พบไฟแช็ก มองไปที่ไฟแช็ก แม่มีความคิดเจ๋งๆขึ้นมา แต่ยังไม่มีโอกาสได้ทำ สิงโตปรากฏตัวขึ้นที่หน้ารถ แต่ที่แปลกคือ มันกลับตัวและเดินไปทางอื่น ที่แท้ เป็นพ่อที่ขับรถผ่านมากับนักล่า แต่ทั้งสองค้นหาคนทั้งสามไม่เจอแม้จะค้นหานาน นักล่าตัดสินใจยกเลิกการค้นหา เพราะในที่สุดไม่มีใครสามารถอยู่รอดในดินแดนของสิงโตได้นานถึง3 วัน 2 คืน แม้ว่าพ่อจะไม่อยากยอมรับความจริง แต่เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องกลับ ในขณะที่ทั้งสองกำลังจะจากไป เสียงเรียกขอความช่วยเหลือดังมาจากไม่ไกล แม่วิ่งลงจากรถเพื่อเรียกขอความช่วยเหลือ โชคดีที่ทั้งสองคนเห็น พ่อไม่พูดพล่ามให้เปลืองเวลารีบวิ่งลงไปที่เนิน นักล่าจึงต้องตามไปติดๆ แม่วิ่งกลับขึ้นรถเพื่อรอการช่วยเหลือ แต่เมื่อลองมองดูดีๆ กลุ่มสิงโตนั้นอยู่ตรงหน้า พวกเขาตะโกนเตือนพ่อให้ระวังสิงโต ระวังนะพ่อสิงโตอยู่ใกล้มาก แต่ระยะห่างนั้นมันจริงๆไกลเกินไป จึงฟังไม่ออกเลยว่าพวกเขาพูดอะไรกัน ในขณะนั้นนักล่าพบความผิดปกติ เขาบอกให้พ่ออยู่กับที่อย่าขยับ แต่ทันใดนั้น สิงโตไม่ใช่มีแค่ตัวเดียว ยังไม่ทันที่นักล่าจะมีปฏิกิริยา เขาถูกสิงโตเข้าจนล้มลง ในชั่วพริบตาเขาก็เสียชีวิต พ่อเห็นดังนั้นรีบวิ่งไปที่รถ แต่ประตูรถล็อกแน่นเกินไป เขาใช้แรงเท่าไหร่ก็เปิดไม่ออก สิงโตเข้ามาใกล้เรื่อยๆ เขาจึงต้องคลานเข้าไปใต้รถเพื่อหลบการโจมตี สิงโตไม่คิดที่จะปล่อยเขาไปง่ายๆ กว้างปากที่เต็มไปด้วยเลือดอย่างบ้าคลั่งดิ่งลงไปใต้รถ สถานการณ์มาถึงจุดนี้ แม่ตัดสินใจที่จะลองครั้งสุดท้าย เธอให้ลูกสาวคืนที่นั่งเดิม และขอไฟแช็กจากลูกชาย จากนั้นใช้ค้อนทุบถังน้ำมัน เห็นว่าพ่อจะต้องตกอยู่ในอันตรายจากสิงโต แม่คูดูเปิดประตูหลังของรถ สามารถดึงดูดสิงโตได้สำเร็จ จากนั้นเธอกลับเข้าไปในรถ รีบวิ่งหนี รอให้ครอบครัวแล้วขว้างออกไปอย่างแรง ตู้จ่ายเงิน ในที่สุดสิงโตก็ตายอยู่ท่ามกลางเปลวไฟ แต่แม่ก็ยังไม่แน่ใจในชีวิตและความตาย แต่มักจะเกิดขึ้นเสมอ แม่หนีมาได้ในวินาทีสุดท้าย จนถึงตอนนี้ การหนีจากปากสิงโตครั้งนี้ได้ประกาศจบสิ้นลงแล้ว ความยิ่งใหญ่ของความรักของแม่ไม่ได้อยู่ที่ความมีเหตุมีผล แต่อยู่ที่เมื่อคุณต้องการเธอ เธอมักจะยอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อก้าวออกมา